ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้เรามาพูดคุยกันต่อนะครับในพระราชบัญญัติเทศบาลพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก แก้ไขเพิ่มเติมจนถึงฉบับปัจจุบันนะครับมาในมาตรา สี่สิบแปด ปัญจทัสสะ นายกเทศมนตรีเนี่ยพ้นจากตำแหน่งเมื่อ มีกรณีใดบ้างนะครับวงเล็บหนึ่งก็คือถึงคราวออกตามวาระ วงเล็บสองตาย วงเล็บสามลาออกโดยยื่นหนังสือลาออกต่อผู้ว่าราชการจังหวัด วงเล็บสี่ขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามตามมาตรา สี่สิบแปด เบญจ วงเล็บห้ากระทำการฝ่าฝืนมาตรา สี่สิบแปด จตุทัสสะ วงเล็บหกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยสั่งให้พ้นจากตำแหน่งตามมาตรา หกสิบสอง ตรีวรรคห้าหรือมาตรา เจ็ดสิบสาม วงเล็บเจ็ดถูกจำคุกโดยคำพิพากษาถึงที่สุดให้จำคุก วงเล็บแปดราษฎรผู้มีสิทธิเลือกตั้งในเขตเทศบาลเนี่ยมีจำนวนไม่น้อยกว่าสามในสี่ของจำนวนผู้มีสิทธิเลือกตั้งที่มาลงคะแนนเสียงเห็นว่านายกเทศมนตรีไม่สมควรดำรงตำแหน่งต่อไปตามกฎหมายว่าด้วยการลงคะแนนเสียงเพื่อถอดถอนสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นนะครับเพราะฉะนั้นในวงเล็บแปดเนี่ยราษฎรประชาชนทั่วไปที่เป็นผู้มีสิทธิเลือกตั้งก็สามารถที่จะลงชื่อขอให้ ถอดถอนออกจากตำแหน่งได้นะครับโดยคะแนนเสียงจะต้องไม่น้อยกว่าสามในสี่ของจำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่มาลงคะแนนเสียงในครั้งนั้นนะครับ ในวรรคต่อมาเนี่ยนะครับเมื่อมีกรณีสงสัยเกี่ยวกับความเป็นนายกเทศมนตรีผู้ใดสิ้นสุดลงตามวงเล็บสี่หรือวงเล็บห้าเนี่ยนะครับหรือเมื่อได้รับแจ้งจากคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าเป็น ความเป็นนายกเทศมนตรีเนี่ยได้สิ้นสุดลงตามวงเล็บสี่ นะครับในวงเล็บสี่วงเล็บห้าคืออะไรย้อนกลับไปนิดหนึ่งนะครับ ในวงเล็บสี่ก็คือขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามในการ ดำรงตำแหน่งนะครับวงเล็บห้าเนี่ยกระทำการฝ่าฝืนมาตรา สี่สิบแปด จตุทัสสะนะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับเมื่อมีเหตุหนึ่งนี้นะให้ผู้ว่าราชการจังหวัดสอบสวนให้แล้วเสร็จภายในหกสิบวัน นับแต่วันที่มีข้อสงสัยนะครับหรือได้รับแจ้งจากคณะกรรมการการเลือกตั้งแล้วแก่แล้วแต่กรณีก็คือ ถ้ามีเหตุสงสัยหรือได้รับแจ้งเนี่ยกรณีใดกรณีหนึ่งก็ได้นะครับก็ให้ผู้ว่าดำเนินการสอบสวนให้แล้วเสร็จภายในหกสิบวันนะครับ แล้วก็ดำเนินการวินิจฉัยให้แล้วเสร็จภายในสามสิบวันนับแต่วันที่ผู้ว่า ได้สั่งสอบสวนแล้วเสร็จนะครับหรือวันที่ได้รับผลการสอบสวนจากคณะกรรมการสอบสวน แม้ว่านายกเทศมนตรีผู้นั้นเนี่ยจะได้พ้นจากตำแหน่งไปแล้วไม่ว่าด้วยเหตุใด เว้นแต่เพราะเหตุตายหรือพ้นจากตำแหน่งไปแล้วเกินสองปี ในกรณีที่มีการแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนแล้วก็ไม่สามารถที่จะดำเนินการสอบสวนให้แล้วเสร็จได้ภายในกำหนดเวลาดังกล่าวเนี่ย ผู้ว่าราชการจังหวัดก็อาจจะขยายเวลาในการสอบสวนออกไปได้นะครับโดยขยายได้อีกไม่เกินสามสิบวันทั้งนี้เนี่ยการดำเนินการสอบสวนและการวินิจฉัยก็ให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กำหนดไว้ในกฎกระทรวงนะครับ ในวรรคต่อมานะครับในกรณีที่ผู้ว่าราชการจังหวัดได้วินิจฉัยว่านายกเทศมนตรีพ้นจากตำแหน่งตามวงเล็บสี่หรือวงเล็บห้าให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยประกาศคำวินิจฉัยให้ทราบโดยทั่วกัน ไม่ว่าผู้นั้นเนี่ยจะได้พ้นจากตำแหน่งไปก่อนแล้วหรือไม่ก็ตามนะครับโดยในคำวินิจฉัยนั้นเนี่ยให้ระบุเหตุที่ทำให้พ้นจากตำแหน่งไว้ และให้นายกเทศมนตรีผู้นั้นเนี่ยพ้นจากตำแหน่งตั้งแต่วันที่มีเหตุตามวงเล็บสี่วงเล็บห้า แต่ว่าไม่กระทบต่อการดำเนินงานและการรับค่าตอบแทนที่ได้กระทำไปก่อน วันที่มีการประกาศคำวินิจฉัยนะครับ ถ้าในขณะที่ประกาศคำวินิจฉัยดังกล่าวเนี่ยผู้นั้นกำลังดำรงตำแหน่งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น อันเป็นผลจากการเลือกตั้ง ต่างวาระหรือต่างท้องถิ่นกันเนี่ยก็ให้ผู้นั้นพ้นจากตำแหน่งที่กำลังดำรงตำแหน่งอยู่ด้วยนะครับ และในกรณีที่เป็นผลให้ถูกห้ามใช้สิทธิสมัครรับเลือกตั้งหรือใช้สิทธิเลือกตั้งก็ให้ถือว่าวันที่ประกาศคำวินิจฉัยเป็นวันเริ่มนับระยะเวลาต้องห้ามดังกล่าวนะครับ ทั้งนี้เนี่ยคำวินิจฉัยของผู้ว่าราชการจังหวัดตามมาตรานี้ให้เป็นที่สุดนะครับก็คือจบที่ผู้ว่าราชการจังหวัดในการวินิจฉัยนะครับ ในวรรคต่อมาเนี่ยในระหว่างที่ไม่มีนายกเทศมนตรีก็ให้ปลัดเทศบาล ปฏิบัติหน้าที่ของนายกเทศมนตรีเท่าที่จำเป็นได้เป็นการชั่วคราวจนถึงวันประกาศผลการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีนะครับ